สีของประจำเดือนบ่งบอกอะไรได้บ้าง
อันดับแรกคือประจำเดือนที่ปกตินะคะ จะสีแดงคล้ำ
ค่ะ อืม
นั่นคือมีเลือดสีแดงออกมา แต่ว่ากว่าจะไหลออกมาก็จะออกซิเจนจะสูญเสียไปนะคะ ก็จะเป็นสีแดงคล้ำ ทีนี้เลือดประจำเดือนสีดำ สีดำนี่เกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆส่วนใหญ่ไข่ไม่ตก
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็สีแดงสด โอ้โห ไหลทะลักทลายสีแดงสด อันนี้ไม่ค่อยดีนะคะ โดยเฉพาะสีแดงสดและเป็นก้อนเลือดด้วย แสดงว่าเลือดออกเยอะ
อ๋อ ค่ะ
มักจะมีปัญหาเนื้องอกมดลูกนะคะเนื้องอกมดลูกหรือืมีการอักเสบภายในนะคะ
อ ม ค่ะ
ดังนั้นประจำเดือนที่ปกติ สีแดงคล้ำ ไม่มีกลิ่น
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีลิ่มเลือด และไม่มามากเกินไป
อืม
ก็คือมาไม่ควรจะเกิน ปกติไม่เกิน 8 วันนะคะ น้องตังก็คือมาน้อย 2 วัน
ค่ะ
มามาก 3 วัน มาน้อย 2 วัน โอเคนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อีกอันก็คือไม่มีกลิ่น สรุปว่าประจำเดือนเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้หลายๆอย่างนะคะ
รักคืออะไร